อาจารย์คงใบ้หวย การละครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านบางน้ำพุ อันเงียบสงบ แวดล้อมด้วยทุ่งนาและสายน้ำ มีชายหนุ่มชื่ออาจารย์คง ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือว่า เป็นอาจารย์ใบ้หวยที่เก่งที่สุดในสยาม ไม่มีผู้ใดในหมู่บ้าน หรือแม้แต่เมืองใกล้เคียงที่ไม่รู้จักชื่อของเขา เพราะเลขที่อาจารย์คงใบ้มานั้น แม่นยำราวกับมีเทวะกระซิบบอก อาจารย์คงเป็นชายร่างผอมบาง ไว้หนวดยาว ดวงตาวาววับราวมีแสงแห่งปัญญา เขามักนั่งเงียบๆใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้าน กับขันน้ำมนต์และยันเก่าๆ ที่ไม่มีใครอ่านออก ทุกวันพระชาวบ้านจะแห่กันมานั่งล้อมรอบต้นมะขาม ขอเลขเด็ดจากอาจารย์คง โดยเขาไม่เคยพูดเลขตรงๆ แต่จะใบ้ด้วยคำพูดปริศนา หรือบางครั้งก็ชี้ไปที่สิ่งของรอบตัว วันหนึ่ง แม่ค้าขายข้าวเหนียวชื่อป้าทอง มาขอเลขจากอาจารย์คงด้วยความหวัง จะปลดหนี้ที่กู้มาซื้อควายตัวใหม่ ป้าทองจุดธูป3 ดอก อธิษฐานจิตแล้วถามว่า อาจารย์คงเจ้าขา วันนี้เลขอะไรจะให้โชคข้า อาจารย์คงมองไปที่ขันน้ำมนต์แล้วยิ้มน้อยๆ พูดว่า มองดูเงาในน้ำ เห็นนกสองตัวบินคู่กัน ไปทางทิศตะวันออก ป้าทองงงงวย แต่จดจำคำใบ้ไว้ เธอตีความว่า นกสองตัวอาจหมายถึงเลข 22 และทิศตะวันออกอาจเป็นเลข 8 เพราะในภาษาโบราณ ตะวันออกสัมพันธ์กับเลขนี้ ป้าทองจึงซื้อหวยเลข 228 และ 22 ผลหวยออกมา ป้าทองถูกรางวัลใหญ่ เธอได้เงินก้อนโต ปลดหนี้ได้หมด แถมซื้อควายเพิ่มอีก2 ตัว ชาวบ้านยิ่งเลื่อมใสอาจารย์คงมากขึ้น ข่าวลือเรื่องความขลังของเขากระจายไปถึงเมืองหลวง แม้แต่พ่อค้าผู้มั่งคั่งจากอยุธยา นามว่านายชัย ยังนั่งเกวียนมาขอเลขเด็ด นายชัยมาถึง พร้อมเครื่องเซ่นไหว้ ไก่ต้ม1 ตัว ข้าวเหนียว1 ห่อ และผลไม้เต็มตะกร้า เขากราบอาจารย์คงแล้วถามว่า ท่านอาจารย์ ข้าอยากร่ำรวยยิ่งกว่านี้ ขอเลขเด็ดสักชุดเถิด อาจารย์คงหยิบใบโพธิ์ที่ร่วงลงมาในขันน้ำมนต์ แล้วพูดว่า ใบโพธิ์นี้มี7 ยอด ลอยวน3 รอบ มุ่งสู่ทิศเหนือ นายชัยครุ่นคิด ตีความว่า7 ยอดคือเลข7 3 รอบคือเลข3 และทิศเหนืออาจหมายถึงเลข1 เขาจึงซื้อเลข731 และ 73 เมื่อผลหวยออก นายชัยถูกรางวัลใหญ่เช่นกัน เขากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมทองคำและผ้าแพร มอบให้อาจารย์คงเป็นการขอบคุณ แต่ท่านอาจารย์ปฏิเสธของกำนันทั้งหมด แล้วกล่าวว่า โชคลาภมิใช่สิ่งถาวร จงใช้สติและความดีนำทางชีวิต ชาวบ้านที่ได้ยินต่างซาบซึ้งในคำสอน แม้จะยังแอบหวังเลขเด็ดในใจ แต่แล้ววันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าจากเมืองไกลนามว่าเจ๊กโท มาท้าทายอาจารย์คง เขาไม่เชื่อในความสามารถของอาจารย์ และกล่าวว่า ถ้าท่านเก่งจริง ขอใบ้เลขให้ข้าถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้ ถ้าไม่แม่นข้าจะบอกทุกคนว่าท่านเป็นหมอเดา ชาวบ้านตกใจกับความกล้าของเจ๊กโท แต่ก็รอฟังคำใบ้ของอาจารย์คงด้วยใจระทึก อาจารย์คงนิ่งเงียบ มองไปที่ฝูงปลาในคลองข้างบ้าน แล้วกล่าวว่า ปลาว่ายทวนน้ำสี่ตัว ตามด้วยเงาสองเงา ลอยผ่านกอไผ่หกต้น เจ๊กโทหัวเราะเยาะ คิดว่าคำใบ้นี้ไร้สาระ แต่ชาวบ้านช่วยกันตีความ สี่ตัว คือเลข4 สองเงา คือเลข2และหกต้น คือเลข6เจ๊กโทไม่เชื่อ แต่ก็ลองซื้อเลข 426 ไว้เล็กน้อย เพื่อพิสูจน์ เมื่อผลหวยออก เจ๊กโทถึงกับตะลึง เพราะเลข 426 ถูกรางวัลที่หนึ่ง เขากลับมาที่หมู่บ้าน กราบขอขมาอาจารย์คงที่เคยดูหมิ่น และถวายเงินก้อนใหญ่เพื่อสร้างศาลาวัดให้หมู่บ้าน อาจารย์คงยิ้มแล้วกล่าวว่า โชคลาภมาจากใจที่เชื่อและศรัทธา แต่ความสุขที่แท้จริงมาจากการให้
จากที่ชื่อเสียงของอาจารย์คงดังก้องไปทั่วสยาม หมู่บ้านบางน้ำพุกลายเป็นจุดหมายของนักแสวงโชคจากทุกสารทิศ ทุกวันพระใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านอาจารย์คงจะแน่นขนาดไปด้วยผู้คน ตั้งแต่ชาวนาไปจนถึงขุนนางจากเมืองหลวง แต่ละคนมาพร้อมความหวังและเครื่องเซ่นไหว้ เพื่อขอเลขเด็ดจากปริศนาอันลึกล้ำของอาจารย์คง วันหนึ่งข่าวลือถึงหูพระยาทศทิศขุนนางใหญ่จากอยุธยา ผู้มีอำนาจและทรัพย์สมบัติมากมาย แต่จิตใจเต็มไปด้วยความโลภ พระยาทศทิศปรารถนาจะได้เลขเด็ดจากอาจารย์คง เพื่อนำไปซื้อหวยในงวดพิเศษที่มีรางวัลมหาศาล เขาคิดว่าหากถูกรางวัลนี้ จะทำให้เขากลายเป็นผู้มั่งคั่งที่สุดในสยาม พระยาทศทิศยกขบวนบริวารมากมาย พร้อมเกวียนบรรทุกของถวาย ทั้งผ้าไหม ทองคำ และผลไม้ชั้นดี เขามาถึงหมู่บ้านบางน้ำพุด้วยท่าทีองอาจ และกล่าวกับอาจารย์คงว่า ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานาน วันนี้ข้าขอเลขเด็ดที่แม่นยำที่สุดเพื่อรางวัลใหญ่ในงวดนี้ ถ้าท่านใบ้ไม่แม่น ข้าจะสั่งให้รื้อต้นมะขามนี้ทิ้ง ชาวบ้านที่ได้ยินต่างหวาดกลัว เพราะไม่มีใครกล้าท้าทายอาจารย์คงเช่นนี้ อาจารย์คงมองพระยาทศทิศด้วยสายตานิ่งสงบ เขาหยิบกิ่งไม้เล็กๆ ขีดลงบนพื้นดินเป็นรูปบุงกลม แล้วกล่าวว่า วงกลมนี้มีจุดเริ่มต้นหนึ่งจุด มดสามตัวเดินวนห้ารอบ มุ่งสู่แสงจันทร์ พระยาทศทิศขมวดคิ้ว คำใบ้นี้ช่างซับซ้อนเกินกว่าที่เขาจะตีความได้ง่ายๆ ชาวบ้านที่แอบฟังอยู่ช่วยกันตีความว่าหนึ่งจุดอาจเป็นเลขหนึ่ง มดสามตัวคือเลขสามและห้ารอบคือเลขห้า ส่วนแสงจันทร์อาจหมายถึงเลขเก้าเพราะจันทร์สัมพันธ์กับความสว่างและเลขสูง พระยาทศทิศไม่แน่ใจในคำใบ้ แต่ด้วยความมั่นใจในชื่อเสียงของอาจารย์คง เขาสั่งให้บริวารซื้อหวยเลข 135 และ 139 ทุกใบที่หาได้ในเมืองหลวง พร้อมทั้งสั่งให้คนของเขากระจายข่าวว่า เลขนี้มาจากอาจารย์คง เพื่อไม่ให้มีใครกล้าแย่งซื้อ แต่เมื่อถึงวันหวยออก ผลปรากฏว่า เลขที่ถูกรางวัลใหญ่ คือ 531 ไม่ใช่ 135 หรือ 139 พระยาทศทิศโกรธจัด คิดว่าอาจารย์คงหลอกเขา จึงยกขบวนกลับมาที่หมู่บ้านบางน้ำพุ พร้อมทหารติดอาวุธหมายจะลงโทษอาจารย์คง ชาวบ้านต่างหวาดกลัว เกรงว่าหมู่บ้านจะเดือดร้อน เมื่อพระยาทศทิศมาถึง อาจารย์คงยังคงนั่งสงบใต้ต้นมะขาม เขายิ้มบางๆและกล่าวว่า ท่านพระยา เลขที่ข้าใบ้มิเคยผิด แต่วงกลมแห่งโชคหมุนไปตามใจของผู้รับ มดสามตัวเดินวนห้ารอบ เริ่มจากหนึ่งจุด แปลว่าต้องย้อนกลับจากห้าไปสามแล้วถึงหนึ่ง ท่านตีความผิดจึงพลาดโชค พระยาทศทิศถึงกับอึ้ง เมื่อนึกย้อนคำใบ้ของอาจารย์คง เขาตระหนักว่าตนเองใจร้อนและโลภเกินไป ไม่ได้ใช้สติพิจารณาคำใบ้ให้ถี่ถ้วน เขากราบขอขมาอาจารย์คงและสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านโล่งใจและยิ่งศรัทธาในความเฉลียวฉลาดของอาจารย์คง หลังเหตุการณ์นี้ อาจารย์คงประกาศว่า เขาจะหยุดใบ้หวย เพราะโชคลาภที่แท้จริงไม่ได้มาจากเลขเด็ดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการใช้ชีวิตด้วยสติและความดี เขามอบขันน้ำมนต์และยันเก่าให้ศาลาวัดในหมู่บ้าน พร้อมสอนชาวบ้านว่า จงแสวงหาความสุขจากใจ ไม่ใช่จากทัพ จากนั้นอาจารย์คงหายตัวไปจากหมู่บ้านบางน้ำพุ บ้างว่าท่านไปบวชเป็นพระ บ้างว่าท่านเดินทางไปสอนปริศนาแห่งชีวิตในดินแดนอื่น ชาวบ้านบางน้ำพุยังคงเล่าขานเรื่องราวของอาจารย์คง ใบ้หวยขลังอย่างยุค และทุกวันพระ พวกเขาจะมารวมตัวกันที่ต้นมะขามใหญ่ ไม่ใช่เพื่อขอเลขเด็ด แต่เพื่อรำลึกถึงคำสอนของท่าน ที่ว่า โชคดีที่แท้จริงคือใจที่สงบ และการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน หลังจากที่อาจารย์คงหายตัวไปจากหมู่บ้านบางน้ำพุ ชาวบ้านยังคงเล่าขานถึงความชาญฉลาด และปริศนาอันลึกล้ำของเขา แม้ว่าท่านจะหยุดใบ้หวยไปแล้ว แต่ชื่อเสียงของอาจารย์คงยังคงดังก้องไปทั่วสยาม บางว่าท่านไปจำศีลในป่าเขา บางว่าท่านกลายเป็นฤาษีไร้กายในถ้ำลี้ลับ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าอาจารย์คงอยู่ที่ใด หลายปีผ่านไป หมู่บ้านบางน้ำพุเผชิญภัยแล้งครั้งใหญ่ น้ำในคลองแห้งขอด ทุ่งนาแตกระแหง ชาวบ้านอดอยากและสิ้นหวัง วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อไอ้หนูเล็ก ลูกชายของป้าทองที่เคยถูกรางวัลหวยจากคำใบ้ของอาจารย์คง พบม้วนกระดาษเก่าในศาลาวัด ภายในม้วนกระดาษนั้นมีข้อความเขียนด้วยลายมือของอาจารย์คงว่า เมื่อยามทุกข์ร้อน ขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในปริศนา มองหาเงาของมะขาม เมื่อดวงจันทร์เต็มดวง แล้วจงเดินตามรอยเท้าของความศรัทธา ไอ้หนูเล็กตื่นเต้นนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนเชื่อว่านี่คือปริศนาสุดท้ายของอาจารย์คง ที่อาจนำพาความหวังมาสู่หมู่บ้าน คืนวันเพ็ญมาถึง ชาวบ้านพากันมารวมตัวใต้ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านของอาจารย์คง เมื่อแสงจันทร์สาดส่อง เงาของต้นมะขามทอดยาวไปยังทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ชี้ไปที่กองหินเก่าแก่ใกล้คลองแห้ง ชาวบ้านตีความว่านี่คือ เงาของมะขามในปริศนา ไอ้หนูเล็ก และชาวบ้านช่วยกันขุดที่กองหินนั้น หลังจากขุดอยู่นาน พวกเขาพบหีบไม้โบราณที่ฝังลึกอยู่ในดิน ภายในหีบมีเมล็ดพันธุ์พืชหลากชนิดที่ทนแล้งได้ดี พร้อมกับจดหมายจากอาจารย์คงที่เขียนว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงมิใช่ทองคำแต่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง จงเพาะปลูกด้วยน้ำใจและความสามัคคี แล้วหมู่บ้านจะรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังมีแผนที่เล็กๆ ชี้ไปยังแหล่งน้ำใต้ดินที่ซ่อนอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้าน ชาวบ้านตื่นเต้นและลงมือทำตามคำแนะนำ พวกเขาขุดเจาะตามแผนที่จนพบตาน้ำใสสะอาด นำน้ำมาใช้รดเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากหีบ ภายในเวลาไม่กี่เดือน หมู่บ้านบางน้ำพุกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทุ่งนาเขียวขจี พืชผลงอกงาม ชาวบ้านช่วยกันเพาะปลูกและแบ่งปันผลผลิต ไม่เพียงแต่พ้นจากภัยแล้ง แต่ยังมีพืชผลส่งขายจนหมู่บ้านร่ำรวย ทว่าเรื่องราวของขุมทรัพย์นี้ แพร่สะพัดออกไปทำให้นายจันทร์พ่อค้าผู้โลภมากจากเมืองใกล้เคียง คิดว่ายังมีสมบัติอื่นซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน เขาเดินทางมาพร้อมคนงานและเครื่องมือ หวังจะขุดหาทองคำที่เขาเชื่อว่าอาจารย์คงซ่อนไว้ นายจันบุกมาที่ต้นมะขามใหญ่ และเริ่มขุดโดยไม่สนใจคำทัดทานของชาวบ้าน เขาขุดลึกลงไป จนรากของต้นมะขามเสียหาย ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพ เริ่มโอนเอน คืนนั้น พายุใหญ่พัดกระหน่ำหมู่บ้าน ฟ้าผ่าลงที่กองหินใกล้ที่นายจันขุด ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการเตือนจากวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาต้นมะขาม นายจันตกใจกลัว รีบเก็บข้าวของหนีกลับเมืองไปโดยไม่ได้อะไรติดมือเลย วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านช่วยกันซ่อมแซมรากต้นมะขาม และปลูกพืชรอบโคนต้นเพื่อปกป้องมันไว้ ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านบางน้ำพุตระหนักว่า ขุมทรัพย์ที่แท้จริงของอาจารย์คงมิใช่ทองคำหรือเลขเด็ด แต่เป็นปัญญา ความสามัคคี และความศรัทธาในความดี พวกเขาตั้งศาลเล็กๆ ไว้ใต้ต้นมะขามเพื่อรำลึกถึงอาจารย์คง และสอนลูกหลานให้ยึดมั่นในคำสอนของท่าน หมู่บ้านบางน้ำพุเจริญรุ่งเรืองต่อไป ไม่ใช่เพราะโชคลาภแต่เพราะน้ำใจและการช่วยเหลือกัน บางคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านเล่าว่าเห็นเงาร่างของชายหนวดยาวยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นมะขาม ราวกับอาจารย์คงยังคงเฝ้ามองหมู่บ้านด้วยความเมตตา และเมื่อใดที่ชาวบ้านเผชิญปัญหา พวกเขาจะมานั่งใต้ต้นมะขาม ใช้สติและปัญญาแก้ไข แทนการหวังพึ่งโชคเพียงอย่างเดียว
หลายปีผ่านไป หลังจากที่หมู่บ้านบางน้ำพุ รอดพ้นจากภัยแล้งด้วยเมล็ดพันธุ์ และแหล่งน้ำจากปริศนาของอาจารย์คง ชาวบ้านยังคงรำลึกถึงท่านด้วยความเคารพ ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านอาจารย์คง กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และศาลเล็กๆ ใต้ต้นไม้ กลายเป็นที่รวมใจของชาวบ้าน ทุกครั้งที่มีปัญหา พวกเขาจะมานั่งปรึกษากันที่นี่ โดยเชื่อว่าปัญญาของอาจารย์คงยังคงสถิตอยู่ในสายลมที่พัดผ่าน วันหนึ่ง ข่าวร้ายแผ่ออกไปทั่วสยาม ว่าพญานาคราช ผู้ปกครองแม่น้ำและสายลมโกรธเกรี้ยว เพราะมนุษย์ในหลายเมืองลืมเคารพธรรมชาติ ลมพายุรุนแรงพัดทำลายพืชผล บ้านเรือน และเรือในแม่น้ำล่มไม่มีสาเหตุ ชาวบ้านบางน้ำพุเริ่มหวาดกลัว เมื่อลมแรงเริ่มพัดมาถึงหมู่บ้านของพวกเขา ต้นมะขามใหญ่สั่นสะเทือน ใบไม้ร่วงหล่นราวกับร้องไห้ ในคืนที่ลมพายุโหมกระหน่ำ นางสาวเดือน สาวน้อยผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ และเป็นหลานสาวของไอ้หนูเล็ก ฝันเห็นชายหนวดยาวในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นมะขาม ในฝัน ชายผู้นั้นกล่าวว่า เมื่อลมโกรธ จงฟังเสียงแห่งใจ สายลมจะนำทางสู่ปริศนาใหม่ ใต้รากมะขามมีคำตอบ นางสาวเดือนตื่นขึ้นด้วยใจเต้นแรง รีบเล่าความฝันให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนเชื่อว่านี่คือข้อความจากอาจารย์คง เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านรวมตัวกันที่ต้นมะขามใหญ่ แม้ว่าลมยังคงพัดแรง พวกเขาตัดสินใจขุดใต้รากต้นมะขามอย่างระมัดระวัง ตามคำบอกของนางสาวเดือน หลังจากขุดลงไปไม่นาน พวกเขาพบกล่องหินเก่าแก่ ภายในมีม้วนผ้าโบราณที่เขียนด้วยอักษรลึกลับ และรูปสลักเล็กๆ เป็นรูปนกกระเรียนคู่หนึ่ง ด้านล่างของม้วนผ้ามีข้อความจากอาจารย์คงว่า เมื่อลมโกรธ จงถวายสิ่งที่ธรรมชาติรัก นกกระเรียนจะนำทางไปสู่ความสงบ ชาวบ้านงุนงงกับปริศนานี้ แต่ลุงแก้วผู้เฒ่าที่เคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คงเมื่อครั้งยังหนุ่ม ตีความว่านกกระเรียนหมายถึงความอิสระและความสมดุลของธรรมชาติ ส่วนสิ่งที่ธรรมชาติรัก คือการเคารพและดูแลผืนดิน แม่น้ำและป่าไม้ ชาวบ้านจึงตัดสินใจจัดพิธีขอขมาพญานาคราช โดยนำผลไม้ ธูปเทียน และดอกบัวไปวางที่ริมคลอง พร้อมสัญญาว่าจะดูแลธรรมชาติให้ดีขึ้น พวกเขาปลูกต้นไม้รอบหมู่บ้าน ทำความสะอาดคลอง และหยุดตัดไม้ในป่าใกล้เคียง นางสาวเดือนนำรูปสลักนกกระเรียนไปวางที่ศาลใต้ต้นมะขาม แล้วจุดธูปอธิษฐานขอให้พายุสงบลง คืนนั้น ลมพายุที่โหมกระหน่ำมานานเริ่มเบาลง ชาวบ้านได้ยินเสียงเหมือนนกกระเรียนร้องก้องในสายลม ราวกับเป็นสัญญาณแห่งความสงบ แม่น้ำและคลองในหมู่บ้านเริ่มใสสะอาดอีกครั้ง พืชผลที่เสียหายเริ่มฟื้นตัว และหมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวา แต่เรื่องราวยังไม่จบ เมื่อข่าวการสงบพายุแพร่ออกไปทั่วสยาม หมอผีดำจากเมืองไกลได้ยินเรื่องนี้ เขาเป็นหมอผีที่อิจฉาความสามารถของอาจารย์คงมานาน และเชื่อว่าม้วนผ้าในกล่องหินมีพลังวิเศษที่สามารถควบคุมลมและน้ำได้ เขายกพวกมาที่บางน้ำพุ หวังจะขโมยม้วนผ้าไป หมอผีดำหลอกชาวบ้านว่า เขาจะช่วยปกป้องหมู่บ้านจากพายุครั้งต่อไป แต่แอบส่งลูกน้องไปขโมยม้วนผ้าจากศาล นางสาวเดือนสังเกตเห็นความไม่ชอบมาพากล เธอและไอ้หนูเล็กแอบตามลูกน้องของหมอผีดำไป และพบว่าพวกเขากำลังพยายามงัดกล่องหินที่ศาล เมื่อหมอผีดำได้ม้วนผ้าไป เขาพยายามอ่านอักษรลึกลับเพื่อใช้พลัง แต่ไม่ว่าทำอย่างไร ม้วนผ้าก็ไม่แสดงพลังใดๆ หมอผีดำโกรธจัด สั่งให้ลูกน้องเผาม้วนผ้าเพื่อไม่ให้ใครได้ครอบครอง ทันใดนั้น สายลมรุนแรงพัดมาอย่างกระทันหัน หมุนวนรอบหมอผีดำและลูกน้องของเขา ราวกับพญานาคราชลงโทษผู้ที่ไม่เคารพปริศนาของอาจารย์คง ม้วนผ้าถูกลมพัดกลับไปที่ศาลอย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนหมอผีดำและลูกน้องหนีเตลิดไปด้วยความกลัว ไม่กล้ากลับมาที่หมู่บ้านอีก ชาวบ้านบางน้ำพุ ตระหนักว่าพลังที่แท้จริงของปริศนาอาจารย์คงมิใช่เวทมนต์ แต่เป็นการนำทางให้มนุษย์อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล พวกเขานำม้วนผ้ากลับไปเก็บที่ศาล และสานต่อคำสอนของอาจารย์คง ด้วยการดูแลผืนดินและสายน้ำ หมู่บ้านบางน้ำพุ กลายเป็นตัวอย่างของความรุ่งเรืองที่เกิดจากความสามัคคี และความเคารพต่อธรรมชาติ บางคืนที่สายลมพัดเบาๆ ชาวบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบของอาจารย์คงในสายลม บอกเล่าปริศนาแห่งชีวิตให้ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ได้ยิน และนางสาวเดือนกลายเป็นผู้นำรุ่นใหม่ของหมู่บ้าน นำคำสอนของอาจารย์คงสู่คนรุ่นต่อไป
หมู่บ้านบางน้ำพุเผชิญพายุรุนแรงจากความโกรธของพญานาคราช นางสาวเดือน หลานสาวของไอ้หนูเล็ก ฝันถึงอาจารย์คงที่บอกให้ค้นหาคำตอบใต้รากต้นมะขาม ชาวบ้านพบกล่องหินที่มีม้วนผ้าโบราณ และรูปสลักนกกระเรียน พร้อมปริศนาว่า เมื่อสายลมโกรธจงถวายสิ่งที่ธรรมชาติรัก ชาวบ้านตีความและจัดพิธีขอขมาพญานาคราช โดยการดูแลธรรมชาติ ปลูกต้นไม้และทำความสะอาดคลอง ทำให้พายุสงบลง และหมู่บ้านฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ เมื่อหมอผีดำผู้โลภมากพยายามขโมยม้วนผ้าเพื่อใช้พลังวิเศษ เขาล้มเหลวและถูกสายลมลงโทษ ม้วนผ้ากลับคืนสู่ศาลอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวบ้านตระหนักว่าปริศนาของอาจารย์คงมิใช่เวทมนต์ แต่เป็นการสอนให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยความเคารพ หมู่บ้านบางน้ำพุเจริญรุ่งเรืองด้วยความสามัคคีและการดูแลสิ่งแวดล้อม โดยมีนางสาวเดือนเป็นผู้นำรุ่นใหม่ที่สืบทอดคำสอนของอาจารย์คง ความสุขและความเจริญที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการแสวงหาพลังหรือทรัพย์สมบัติ แต่มาจากการใช้ปัญญา ความสามัคคี และความเคารพต่อธรรมชาติ การอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล จะนำพาความสงบและความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตและชุมชน นิทานได้จบลงนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ